สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับหลายครั้งหลายคลิปที่แล้วนะครับผมนำเสนอในส่วนของรถนะครับ ต้องบอกว่าสาวก ISUZU แล้วกันนะครับในส่วนของรถกระบะไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือแคปเองนะครับวันนี้นะครับผมมานำเสนอรถที่อยู่ด้านหลังผมเป็นรถครอบครัวน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันแล้วก็บอกว่าได้นะครับแล้วคันนี้แอบกระซิบนิดนึงนะครับราคาพิเศษ ยางใหม่รถเดิมทุกชิ้นไม่เคยแกะเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสำหรับที่อยู่ด้านหลังผมนะครับเป็น ISUZU MU-X นะครับ 1.9 Blue Power คันนี้นะครับต้องบอกว่ามีความพิเศษหลายอย่างมากๆให้ดูรอบคันกันก่อนครับบอยมาเดี๋ยวเดินมานะครับ ให้ดูความหล่อของเขานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว เริ่มต้นของ ISUZU MU-X นะครับผมก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะแต่ว่าได้ไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะครับมีไฟโคมต้องบอกว่า หล่อ built-in มัน ตั้งแต่ภายในเลยมีไฟเลี้ยวด้วยที่ ฝังไว้ในโคมเดียวกันเลยนะครับจะได้ดูสะอาดสะอ้านตามากขึ้นนะครับและในส่วนของล้อนะครับอย่างที่บอกครับตัวนี้นะครับเป็นขอบ 16 ยางใหม่ BF Goodrich ปี 2019 นะครับปลายปีด้วยนะครับคันนี้ เนี่ยเห็นไหมครับความหนาของยางนะครับเห็นไหมฮะมันจะหนากว่ารุ่นผมว่าจริงๆอ่ะขอบ 16 เนี่ยพอดีแล้วนะสำหรับรถขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถ เขาเรียกว่าเป็น PPV นะครับผมขนาดที่หลายๆท่าน คือรถอเนกประสงค์ใช้ในบ้านใช้ในการเดินทางไกลอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เลยต้องบอกว่ายางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคันนี้ได้ยางใหม่4เส้นเลยนะครับโอเคมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกครับคันนี้นะครับผมบอกอีกนิดนึงนะครับคันนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มาอีกเช่นเคยครับผมอยากเอามานำเสนอเอามารีวิวกันก่อนเพราะว่า จะได้ดูว่าความเดิมความเรียวนะครับความเรียวของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ต้องบอกว่าลงเทรลเลอร์มาล้างนิดหน่อยนะครับมาดูภายในกันหน่อยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ ผมปรับเบาะไว้แล้วนะครับให้ดูว่า หลายๆค่ายนะครับหลายๆรุ่นนะฮะตัวในส่วนของกระบะในส่วนของด้านหลังแล้วกันเขาบอกว่าด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังจะบางรุ่นก็พับขึ้นด้านข้างบางรุ่นก็พับเรียบแบบนี้นะครับบางรุ่นก็พับราบได้แบบเดียวกันแต่นะครับ ISUZU เองนะครับมีความที่ต้องบอกว่า เรียบราบไปแต่ว่าเขาจะประมาณว่าเขาจะเนินขึ้นนะครับ เป็นเนินเสยขึ้นด้านหลังด้านในซึ่งเหมาะกับการที่นะครับ ทำเป็นเหมือนเบาะนะครับเป็นเบาะนั่งหรือว่าเป็นเตียงนอนนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ต้องใช้ มีครอบครัวใหญ่ๆนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ในการเดินทางไปโรงพยาบาลไปที่อื่นก็แล้วแต่นะครับทำให้มีความรู้สึกว่านอนสบายมากขึ้นนะครับอันนี้ผมเลยพับให้ดูนะแต่ว่าจริงๆเบาะก็คือเป็น7ที่นั่งนะครับ3แถวนะครับแอร์ก็จะเป็น3ตอนนะครับด้านหน้าด้านกลางนะครับแล้วก็เพดานตรงนี้ก็จะเป็นรูด้านหลังให้ด้วยนะครับโอเคนะครับอย่างที่บอกครับรถเดิมนะครับให้ดูนะครับหัวน็อตนะครับให้ดูก่อนนะครับหัวน็อตไม่ขยับเลยสักตัวนะครับ นะฮะ โอเคนะครับอย่างที่บอกครับมันต้องเป็นคอนเซปต์ของเราอยู่แล้วนะครับรถเดิมไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมฉะนั้นแล้วนะครับรถทุกคันที่ผมมารีวิวมีความพิเศษแน่นอนนะครับอย่างที่บอกคันนี้ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวแอบดูภายในนิดนึงครับบอยตรงนี้ มาดูส่วนนี้นะครับ ภายในนะครับผมก็จะเป็นคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 นะครับก็สามารถที่จะใส่แผ่นเครื่องเล่นต่างๆได้หรือขั้นใดที่อยากไปเปลี่ยนตกแต่งเป็นจอนะครับทำใส่จอเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทำได้ง่ายเพราะว่าทุกวันนี้ราคาตกแต่งเรื่องจอเรื่องอะไรรู้สึกว่าจะราคาไม่แพงแล้วนะฮะ โอเคนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าหลายท่านถามว่านะครับ จริงๆผมอยากบอกราคาก่อนเลยนะ <laughs> แล้วพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยก็ได้อ้อยคันนี้ พิเศษอยู่ที่ราคาด้วยนะครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นตัว 1.9 Blue Power นะครับเป็น MU-X เนาะนะครับปี 2016 นะครับ คันก่อนที่ผม รีวิวไปนะครับผมจะเป็นตัวในส่วนของ 3.0 นะครับเครื่อง 3.0 MU-X 3.0 DVD แล้วตัวนั้นก็ ปี 14 ด้วยปี 34 ราคา 699,000 บาทวันนี้นะครับมานำเสนอรถยนต์ ISUZU MU-X คันนี้เหมือนกันรถปี 2016 นะครับเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะครับคันนี้ปี 16 นะ รถใหม่ล้านเอ็ดแล้วกันนะครับผม1,100,000 บาทแล้วกันนะครับผมวันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายเท่ากันเลย 699,000 บาท 699,000 บาทนั่นคือ ISUZU MU-X 1.9 นะครับไม่ใช่ 3.0 ปี 14 เหมือนคันที่แล้วนะครับ 699,000 บาทใครที่มองหาอยู่ความประหยัดความคุ้มค่าความลงตัวนะครับในส่วนของตัวรถหรือว่า ยางใหม่ที่ผมบอกนะครับแล้วนะครับหลายๆท่านถามว่าราคา อย่างเงี้ยนะครับทำไมมันถูกจังรถมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่ารถเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมขายถูกจังผมพาดูห้องเครื่องนะครับผมพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลย นะครับว่านะครับอันนี้ผมต้องบอกอีกทีนึงรถยังไม่ได้ล้างนะครับรถเพิ่งลงเทรลเลอร์มาแล้วผมเอามาให้ดูเลยนะครับ เนี่ย ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ 1.9 Power นะครับ 1,900 ซีซี 150 แรงม้าส่วนของฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเห็นไหมครับไม่ขยับสักตัวเลยนะครับแก้มด้านข้างนะครับนี่ฮะ โหสุดยอดมากครับนี่ฮะแผ่นพลาสติก <laughs> อันนี้หลุดนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเดิมนะครับไม่เคยแกะลูกลูกบิด แผ่นเพจนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ คานหน้าน็อตแต้มสีต่างๆยังอยู่ทุกจุดนะครับ ปั๊ม ABS ไม่เคยแกะนะครับ น็อตทุกตัวไม่ขยับอันนี้คือให้ถ่ายให้ดูอาจจะเปื้อนนิดนึงแต่ต้องบอกว่า นี่ให้ดูความเรียว <laughs> นะครับแล้วก็นี่ครับแผ่น กันความร้อนแผ่นกันความร้อนนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นแล้วราคา 699,000 บาทใน ISUZU MU-X 1.9 มีให้เห็นแล้วนะครับวันนี้นะครับฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากหารถครอบครัวน่าใช้ราคาประหยัดอีกหนึ่งคัน ประหยัดด้วยนะประหยัดน้ำมันมากๆด้วยน้ำมันทุกวันนี้ไม่ถึง30 บาท20 กว่าบาทแล้วกันนะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีรถสวยๆนำเสนอทุกท่านทุกๆวันนะครับผมเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับมีรถอะไรที่สวยๆจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งฝากเบอร์โทรไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม 090-521-4444 นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับมีคลิปอะไรมีรถอะไรน่าสนใจผมจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ